สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพ่อใหญ่เนาะแล้วก็มื้อนี้สิมาส่งกำลังใจ
อืม อืม
เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
อืม
ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามข่าวสารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิได้ฮู้แล้วเกี่ยวกับข่าวนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
อ่าได้มือสองมือแล้วล่ะสำหรับอุบัติเหตุ แต่ว่ามื้อนี้อยากมาส่งกำลังใจอยากมาเฮ็ดคลิปส่งกำลังใจเสี่ยนนท์แล้วก็เจบีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆ ไปหอดจอดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นต้อนรับดีดีเสี่ยนนท์กับเจบี
อืม
ยิ้มตลอดอบอุ่นตลอด
แม่น
ค่ะพอตั้งแต่มืออ่าได้มือสองมือนี่เฮาได้ยินข่าวตกใจอยู่วันศุกร์แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม มื้อวันศุกร์มื้อวันศุกร์ แม่น
อ่าได้ยินข่าวก็ตกใจอยู่พี่น้องนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ทันได้มีโอกาสออกมาอัดคลิปส่งกำลังใจมื้อนี้อ่าถือว่าเป็นมื้อดีล่ะเด้พ่อใหญ่หลังจากที่ว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วเนาะถือว่าเป็นมื้อดีหลายๆคนสิเห็นแล้วมื้อนี้เพิ่นได้มีการนำรถคันที่เกิดอุบัติเหตุนี่ล่ะพ่อใหญ่ซ่อมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเหตุเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ได้มีการเดินทางนำรถคันนี้ล่ะเดินทางกลับจังหวัดชัยภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม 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 แล้วมันเป็นจั่งใดแหน่
ค่ะ
อิหยังเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แล้วช่วงที่ว่ากันว่า อ่า ชุดลำโพงก็ต้องยอมรับว่าเสียหาย
ค่ะ
อ่า เสียหายยัง ยัง ยังเอาไป ไอ้ ใช้บ่ได้
ค่ะ
อ่า รถก็ยัง ยังถือว่าใช้บ่ได้ ต้องเอาไปซ่อมแซมเพิ่ม
ค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้ทางสาวน้อยเพชรแพงใช้เครื่องเสียงของทีมใด
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุก็ได้ อ่า รับความช่วยเหลือ นี่ล่ะวงการ
ค่ะ
วงการหมอร้องหมอลำ วงการเวที วงการเครื่องเสียง เพิ่นก็มีวงการของเพิ่นคือกันเด้
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ติดต่อทางอาจารย์ไอ้พุ่นละ อาจารย์
สายันเศร้าบ่
สาสายัน อาจารย์สวัสดิ์พุ่นละอืม
อาจารย์สวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะค่ะ
มา อ่า แลนการแลนงานแทน อ่า เครื่องเสียงของเสี่ยนนท์
ค่ะ
เอ่อ แต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ทางสายันเศร้า อ่า ติดภารกิจ ติดงาน เพิ่นรับงานไว้แล้ว
ค่ะ
อ่า มื้อนี้เลยสิพาพี่พาน้องไปพิสูจน์เบิ่งเครื่องเสียงทีมใหม่เป็นจังใดแน่ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลคือกันนี่ก็ได้
อืม ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่
อ่า ทีมงานของอาจารย์อั๋น
อืม
อาจารย์อั๋น เออ ซึ่งก็ผู้มา อ่า กับชุดเครื่องเสียงจังซี่ก็มีตั้งแต่วัยรุ่น
ค่ะ
เห็นในแอดมินปุบปับไปสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็มีตั้งแต่ยิ้มกับหัวได้กับอายเออ
ค่ะ อืม
ยังยังบ่ทันได้ดื้อกล้องปานใด
ว่าท่านได้ดื้อกล้องปานใดแม่นบ่
แม่น ส่วนสาเหตุเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้
ค่ะ
อ่า หลายๆคนก็ทราบมาคร่าวๆว่าประมาณว่าคล้ายๆกับ อ่า รถนี่มีปัญหาอยู่ดอก มีปัญหาก่อนแล้วล่ะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าทาง อ่า เสี่ยนนท์ อ่า แล้วก็เจบีนี่ว่าสิเอาไปซ่อมอยู่
ค่ะ
อ่า ว่าแล้วงานมื้อที่ มื้อที่สิเกิดเหตุนั่นล่ะ
อืม
เออ แล้วก็สิเอาไปซ่อม
ค่ะ
อืม ซันเด้
แต่ว่าเหตุมันมาเกิดก่อน
เหตุมันเกิดก่อน
เหตุเกิดก่อน
อืม เพิ่น เพิ่นเช็คแล้วว่า
ค่ะ
เออ รถ รถมัน มันผิดปกติอยู่ แต่ว่ามันก็ยังพอไปได้อยู่จังซี่ขอ
ค่ะ
ขออีกจักมื้อแหน่ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ เพิ่นแล่นงานมาแตะไกลจังซี่นะ
อืม
เออนั่นล่ะก็เลยก็เลยไอ้ไอ้นี่ก็เลยว่าเอาไว้ก่อนซะกลับมาเกิดก่อนแต่ว่าถือว่าโชคดีเด้
ค่ะ อืม จั่งใด
เพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้วมื้อนั้นมีผู้โดยสารมากับรถนี่สามคนรวมทั้งโซเฟอร์
ค่ะ
เนาะนั่นก็คืออาจารย์โต
ค่ะ
อาจารย์โตนี่เป็นโซเฟอร์เป็นผู้ขับถือว่าหลายๆคนยอมรับว่าถือว่าฝีมือ
ค่ะ
และ
แนวใดพ่อใหญ่
และก็ใจจิตใจเพิ่นนี่นิ่งเออถ้าเป็นผู้อื่นนี่คิดว่ารถนี่สิสิเสียหายหลายกว่านี้
อืม อืม
เออเพราะว่าบางคนนี่เพิ่นสิปล่อยเลยแต่ว่านี่เพิ่นยังมีสติอยู่เพิ่นยังพยายามดึงเอ่อดึงแล้วอืมดึงบ่ให้มันลงละไอ้ข้างถนน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามันลงข้างถนนนี่พี่น้องผมเชื่อว่ารถนี่ตู้นี่แตกไปเลย
อืม
คิดว่าแตกเลยถ้ากระแทกพลิกขวบไปนะไอ้นี่มันแค่พลิกลงเลยซื่อๆนั่นล่ะก็ถือว่าประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
<coughs> แล้วก็ฝีมืออ่าสติแน่นอนอีหลีสำหรับอาจารย์โตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ทางเสี่ยนนท์ก็ได้ลงคลิปเอ่อก็ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเหตุการณ์จังซี่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดแต่ว่าพอมันเกิดแล้วสิ่งหนึ่งล่ะที่ที่หลายๆคนมองว่ามันจำเป็นนั่นก็คือการส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเสี่ยนนท์
ค่ะ เอิ้นขวัญ แม่นค่ะ
เจ บี นี่ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลอ่าก็ถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฮู้จักเป็นอย่างดีโดยเฉพาะพยาผานนี่ฮักเราแห้ง
ค่ะ อืม
ขอผูกเสี่ยวหลายเที่ยแล้วแต่ว่าเราบ่เอาเราว่าเราว่าข่อยเฒ่า
เราค่อยเฒ่าแม่นบ่
เออเสี่ยนนท์เว้าแล้ว
สิบ่เฒ่าจั่งใดผมสองสีเนาะ เสี่ยนนท์เลาบ่ทันได้เฒ่า
เอา
เสี่ยนนท์เลารุ่นบอสโจแม่นบ่ เสี่ยนนท์บอสโจแม่น้อยพ่อเอกนี่รุ่นเดียวกันถ้าจำบ่ผิดนะ
อืม อืม
แล้วเจ้ามันคนละรุ่นแล้วจั่งซี้
เอาสูสีสี่ห้าปีก็เอารถเปียงก็สิอันนี้ปานนั้นบ่เออให้ว่าเป็นเสี่ยวเสี่ยวอ้ายก็ได้ตัว
สูสีสี่ห้าปี อ้าวนั่นล่ะพี่น้อง เสี่ยวอ้ายแม่นบ่
เออไอ้เสี่ยวจังซี่ก็ได้ตัว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าได้เกิดอุบัติเหตุเทื่อนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องขอชื่นชมก็คือนี่ล่ะสติพี่น้อง
อืม อืม
ถือว่าเสี่ยนนท์นี่ตั้งรับมีสติตั้งรับกับเหตุการณ์ได้ดี แล้วก็ขอชื่นชมในหลายคนคือโชเฟอร์คือพ่อใหญ่วานั่นล่ะ
อืม อืม
ซึ่งเพิ่นก็ได้มีการเว้าในคลิปหนึ่งเนาะมีโอกาสเข้าไปฟังในคลิปเพิ่นว่าจั่งใดอ่าเฮาสิมาเสียเวลาอยู่กับความทุกข์บ่ได้แหม
อืม อืม
ชีวิตมันต้องเดินหน้านี่ล่ะพี่น้องพ้องตะลมแล้วเฮาสิจมปักบ่ได้ต้องฟ้าวลุกแล้วก็เดินหน้าต่อเท่านั้นแม่นบ่ล่ะ
แม่น เออแล้วก็ เอฟ ซีแฟนคลับก็ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยนนท์หลายส่งกำลังใจหลายพี่น้อง
ค่ะ ส่งกำลังใจหลาย ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคลิปที่ประสบอุบัติเหตุนี่มี เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปเบิ่งอ่าแสนกว่า
แสนห้าเนาะ
อืมนั่นล่ะก็ถือว่าเป็นเป็นการซอยเพิ่นได้อีกทางหนึ่งเด้
ค่ะ อืม
อ่าซอยได้อีกทางหนึ่งก็คือยอดวิวแต่ละยอดวิวมันก็หมายถึงรายได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางช่อง YouTube เพิ่นเพิ่นก็สินำเงินส่วนนี้นำส่วนที่
ค่ะ
มีเก็บไว้นี่ละเอาไปซ่อมแซม
เขาไปเบิ่งแล้วก็มีการส่งกำลังใจให้เพิ่นเนาะหลายๆคนส่งกำลังใจมื้อนั้นพอแต่เกิดเหตุคือจังแม่น้อยจังซี่แหมแม่น้อยบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนั้นบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไปเข้ารายการทางทาง
อืม
Workpoint
อืม
เอ่อแต่ว่าเพิ่นก็ได้มีการวิดีโอคอลส่งกำลังใจให้กันเนาะถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆบ่ถิ่มกันพ่อใหญ่
อืม อืม นั่นล่ะ
นั่นล่ะ
อืมถือว่าเป็นพ่อที่ให้ความอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
อีกผู้หนึ่งสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะก็คือเสี่ยนนท์นี่แหละทุกมื้อนี้ไปนำกันลองซองลองซอง
ค่ะ อืม
บอสโจบ่ใครได้ไป ขอไปเบิ่งคลิปหนึ่งอุ๋งอิ๋งจม
จมให้หยัง
เออจมให้พอ
พ่อใด
พ่อโจนี่แหละ
อ๋อ จมให้พ่อโจ
เออ ลูกไปหันไปนี่บ่อันบ่คิดว่าสิมานำจักเทียตั้งแต่กี้นั่นนะพอสิไปอยู่พอสิไปนำอยู่เออคู่มื้อนี่มีแต่พ่อนนท์
อืม
เออมีแต่พ่อนนท์ไปนำตลอดเออพ่อโจบ่มาจักเทีย
อืม อืม
เพิ่นเชียดแห้งมาที่นี่แห้งเห็นนั่นกินนั่นหมูกระทะอยู่บัดที่นี่
อืม
ขึ้นเลยพะนะแล้วว่าขึ้นเลย เออพ่อโจคือเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นว่า ถือว่าเป็นผู้เดียวที่กล้าจมให้กับบอโจนอกจากซอนุ
ค่ะ นอกจากสอนหนู
แมน
สอนหนูแล้วบ่ค่อยจมดอกพ่อใหญ่บ่คือเมียเจ้า
ก็บ่ฮู้ละ
บ่
อืม
เอานั่นล่ะพี่น้องสำหรับสุดท้ายเนาะก็ขอส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะถือว่าอ่าทรัพย์สินเสียหายซ่อมได้คือว่าล่ะพ่อใหญ่แต่ว่าคนถ้าเป็นอีหยังมาแล้วซ่อมยากพี่น้องอะไหล่ของคนนี่หาหาเปลี่ยนยาก
อืม อืม มีขายสัมบ่บุเข้ากันได้บ่บุรุ่นบ่ตรงกัน
ค่ะมีใครสมบุอ้าว คนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วค่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับถามมาหลายบัตรใดเครื่องเสียงของเสี่ยนนท์สิได้กลับมาเล่นอ่ามาอยู่กับสาวน้อยอีกคือเก่าเชื่อว่าระยะการซ่อมน่าสิประมาณจักเอ่อสิบมื้อนี่ล่ะได้ยินเห็นเห็นหลายๆคนบอกว่าประมาณจักสิบมื้อเด้อพะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็สิมีบ่ว่าสิเป็นนี่ล่ะทีมของอาจารย์อั๋น
ค่ะ
แล้วก็อ่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับอุบลสายันซาวจังสี่ไปก่อนพี่น้องแต่ว่าก็ทุกทีมก็คุณภาพทั้งนั้น
ค่ะ อืม
เออเนาะแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาที่เพิ่นรับงานไว้แล้วเออจังสี่บางทีมก็สิอ่าได้แล่นหาอ่าทีมนั้นทีมนี้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะคิวงานชนกันจั่งซี้เนาะ
ถ้าเออ ถ้าเป็นของเสี่ยนนท์เองก็สิไปกับสาวน้อยลองซองลองซอง
ค่ะ
ก็ฟ้าวให้กลับขึ้นมาทำการแสดงอ่ามาเล่นมามอบความสุขความม่วนความบันเทิงให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเด้อเสี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้อืมนั่นละมือได้พร้อมที่สิรับข่อยไปเที่ยวทักเข้ามาข่อยสิไปผูกแขนเอาดอกเอา
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ